สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องแฟนคลับทางช่องทุกๆท่านนะคะสวัสดีนะคะในช่วงบ่ายนะคะเนาะของวันที่ สิบสอง นะคะ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะเนาะสวัสดีนะคะวันแม่นะคะ สวัสดีคุณแม่ทุกๆคนนะคะเนาะมื้อนี้วันแม่นะคะเนาะก็ให้คุณแม่ทุกๆคนนะคะ ที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปนี้นะคะให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะเนาะให้ร่ำให้รวยนะคะให้คิดสิ่งใดใดสิ่งนั้นเด้อค่ะ คุณแม่คะเนาะค่ะเนาะสวัสดีวันแม่เด้อค่ะ ค่ะมื้อนี้นะคะ มีแนวทางมาฝากตอนพี่น้องนะคะ เป็นคลิปนะคะ แนวทางนะคะของนะคะพ่ออินนะคะเนาะพ่ออินนะคะ เพิ่นเป็นเซียนหลักสิบค่ะพี่น้องคะเป็นเซียนหลักสิบล่างนะคะเนาะย้ำว่าหลักสิบล่างนะคะ เพิ่นให้มาพี่น้องสี่โตนะคะ หลักสิบล่างนะคะสี่ตัวมาหนึ่งตัวแน่นอนนะคะเนาะงวดที่ผ่านมากับเพิ่นให้มานะคะหนึ่งนะคะเนาะกะเข่าหนึ่งสี่ค่ะพี่น้องคะงวดนี้นะคะเข้ามาติดตามแนวทางนะคะ การในคลิปนะคะต่องวดนะคะก็คือเพิ่นให้มาเป็นหลักสิบนะคะหลักสิบ นะคะหลักสิบมีนะคะ หลักสิบมีนะคะหนึ่งสามแปดเก้านะคะหลักสิบมีนะคะหนึ่งสามแปดเก้านะคะเนาะอันนี้เป็นชุดเต็มล่างของเพิ่นนะคะก็คือหลักหลักหนึ่งมีอย่างแน่นะคะหลักสามมีอย่างแน่นะคะหลักแปด มีจักคูนะคะหลักกะหลักเก้านะคะเนาะแต่มาในคลิปนี้นะคะสิมาสรุปแนวทางโค้งสุดท้ายให้พี่น้องเลยนะคะเนาะอันนี้ให้พี่น้องแคปหน้าจอชุดเต็มไปนํนะคะแล้วก็เดี๋ยวมารอเอาจุดตัดน้ำกัดนะคะเนาะนี่ค่ะ เป็นหลักสิบล่างนะคะเป็นเส้นหลักสิบล่างนะคะแต่ว่าในคลิปนี้นะคะก็คือเพิ่นให้โค้งสุดท้ายมานะคะเพิ่นให้เลขบนมานำนะคะเนาะก็คือเพิ่นให้เลขบนมานำนะคะก็ถือว่าเป็นความโชคดีนะคะของทางพี่น้องแฟนคลับทางช่องเลยนะคะเพราะว่าในคลิปเดียวนะคะได้นะคะชุดนะคะโค้งสุดท้ายนะคะบนล่างไปเลยนะคะเนาะตัวที่เพิ่นฟันเน้นนะคะเนาะค่ะจังใดก็เตรียมแคปหน้าจอนะคะเนาะ ค่ะสำหรับพี่น้องคนใดที่เขามารับชมคลิปนี้นะคะมักหรือว่าชอบนะคะฝากกดติดตามนะคะกดไลค์กดแชร์นะคะเพื่อเป็นกำลังแรงใจให้กับทางช่องนะคะที่สำคัญนะคะสำหรับพี่น้องคนใดที่เขามารับชมใหม่นะคะอย่าลืมนะคะกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะสิได้บ่พลาดข่าวสารนะคะแนวทางนะคะบ่ว่าสิแนวทางนะคะแต่ละสำนักนะคะเด็ดๆนะคะเนาะสิได้บ่พลาดข่าวสารนะคะเนาะ แนวทางของเพิ่นนะคะก็คือหลักสิบนะคะมาแน่นอน ค่ะหลักสิบล่างนะคะก็คือสี่ตัวนี้บ่ผ่านนะคะมาแน่นอนหนึ่งตัวนะคะถ้าพี่น้องนะคะมีเลขดับล่างนะคะเนาะว่าดับล่างบ่มาหยังตัดออกให้เหลือได้หน่อยที่สุดค่ะพี่น้องคะก็คือเฮาตัดออกให้ได้เหลือหน่อยที่สุดถ้าสมมุติว่านะคะถ้าสมมุติว่าพี่น้องดับแปดตัดแปดออกเฮาก็สิเหลือแค่สามคู่ดับเก้าตัดเก้าออกสิเนาะพี่น้อง ดับสามตัดสามทีมพี่น้องเหลือจักตัวเฮาเอาเลยค่ะเนาะค่ะหลูดก็ได้นะคะหรือว่าสายวิ่งนะคะก็บ่ควรพลาดปักหลักสิบไปเลยก็ได้นะพี่น้องเนาะ เป็นแนวทางนะคะเอาค่ะสำหรับชุดสรุปนะคะชุดสรุปนะคะคุณพ่อคุณแม่นะคะเขามารับชมคลิปนี้แล้วนะคะ แคปหน้าจอว่าเป็นนะคะ คุณพ่อคุณแม่เตรียมสมุดปากกาเด้อค่ะ เตรียมสมุดปากกานะคะ เดี๋ยวจะอ่านให้ฟังนะคะเนาะ กับลมแห้งแน่จักหน่อยนะคะก็สิมีเสียงลมนะคะรบกวนก็ต้องขอโทษขออภัยนำนะคะ เพราะว่านะคะ นี่เป็นช่วงบ่ายนะคะจะบาแวะกินข้าวพี่น้องแวะพักผ่อนนะคะเนาะก็คือนะคะได้ส้มตำกับ ข้าวเหนียวพี่น้องกับไก่ย่างนะคะ มากินนะคะ อยู่ริมริมหนองนะคะเนาะบรรยากาศริมหนองนะคะ นี่นะคะเนาะ อากาศเย็นนะคะ อากาศเย็นสบายนะคะเนาะล่มนะคะ ค่ะ อากาศเย็นนะคะเนาะมาแวะทานข้าวกันนะคะกับนะคะ ทีมงานหลายๆช่องทางนะคะเนาะ ค่ะเอาเตรียมแคปหน้าจอนะคะ โค้งสุดท้ายนะคะ ของเพิ่นนะคะเนาะ โอ้ยล่มกับล่มคักพี่น้อง อันนี้เป็นโค้งสุดท้ายของเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะค่ะแนวทางตัวเลขชัดเจน ดีบ่เนาะค่ะ ค่ะ นี่เป็นแนวทางนะคะของ พ่ออินนะคะ โค้งสุดท้ายนะพี่น้องเนาะโค้งสุดท้ายเพิ่นให้มานะคะ บนนะคะมีนะคะ บนมีศูนย์สาม ห้าสาม ศูนย์แปด แปดศูนย์นะคะ แล้วก็ล่างนะคะมีแปดศูนย์ สามหนึ่ง แปดหนึ่ง หนึ่งแปดพี่น้องก็สิว่าเอาคือว่าให้ตรงๆบ่ต้องกลับนะคะเนาะก็คือนะคะ พี่น้องรู้บ่คะว่าเลขล่างของเพิ่นนะคะ หลักสิบล่างของเพิ่นนะคะ มีหนึ่งกับแปดนะคะ แล้วหนึ่งแปดนี่จำเป็นจะต้องกลับพี่น้องค่ะ เพราะว่ามีหนึ่งกับแปดนะคะจำเป็นต้องกลับเนาะค่ะเนาะตัวใดที่เพิ่นเขียนกลับให้พี่น้องก็กลับนำนะคะเนาะ อ่ะตัวใดมีเขียนกลับก็ต้องกลับนำพี่น้องคะเบิ่งแนวทางให้เข้าใจนะคะอย่าเลื่อนผ่านคลิปนะคะ เบิ่งให้จบนะคะ จะได้เข้าใจในแนวทางตัวเลขนะคะเนาะ ก็คือนะคะ หลักสิบเพิ่นมีหนึ่งกับแปดนะคะก็จำเป็นต้องกลับนะคะ เพราะว่า สามารถกลับได้นะคะเนาะนี่เพิ่นก็เลยกลับให้พี่น้องเพราะว่าตัวนี้นะคะ สามารถกลับได้เนาะค่ะเนาะเอาลองพิจารณาเบิ่งเป็นแนวทางฝากตอนนะคะ บนสี่คู่ล่างสี่คู่นะคะ จังใดก็จังมาเบิ่งอีกนะคะ ว่าโค้งสุดท้ายเพิ่นสิมีเพิ่มเติมอีกบ่นะคะย้ำโค้งสุดท้ายสิมีเพิ่มเติมอีกบ่นะคะเนาะคันมีเพิ่มเติมจังใดนะคะก็สิเอาแนวทางมาฝากตอนพี่น้องคือเก่านะคะ แต่ว่าที่แน่ๆเพิ่นคัดออกมาแล้วพี่น้องเหลือแค่นี้แหละค่ะ บนนะคะเป็นสี่คู่ล่างสี่คู่เนาะพี่น้องเนาะก็ลองพิจารณาเบิ่งนะคะ เป็นแนวทางฝากตอนกันนะคะ เอาแคปหน้าจอเด้อค่ะ แคปหน้าจอนะคะเนาะ ค่ะพี่ถือกับบ่ว่ากันนะคะเนาะเพราะว่าเพิ่นก็นำเสนอให้เฮาเป็นเพียงแนวทางนะคะ ถ้าชื่นถ้าชอบเฮาจังตาม บ่มักปล่อยผ่านเลยนะคะเนาะเอาสำหรับคุณพ่อคุณแม่นะคะ แคปหน้าจอไม่เป็นนะคะ จดเอาเด้อค่ะเนาะบนนะคะมีศูนย์สามนะคะ แล้วก็ห้าสามนะคะเนาะล่างมีสุ แล้วก็บนนะคะ ขอโทษขออภัยนะคะเว้าผิดนะคะเนาะบนก็มีศูนย์แปดแปดศูนย์นำนะคะเนาะล่างนะคะมีนะคะแปดศูนย์ สามหนึ่ง แปดหนึ่งแล้วก็หนึ่งแปดนะคะเนาะเอาเว้าผิดเว้าถูกแล้วค่ะ แคปหน้าจอไว้นะคะเนาะเป็นแนวทางฝากตอนกันนะคะ หาจังใดนะคะถ้าคุณพ่อเพิ่นมีเพิ่มเติมจังใดนะคะกะสีนำมาให้พี่น้องคือเก่านะคะเนาะค่ะมีเพิ่มเติมนะคะ ถ้าไม่มีเพิ่มเติมนะคะ ก็คือสรุปเป็นโค้งสุดท้ายไปเลยนะคะสำหรับตัวเลขแนวทางนี้นะคะเนาะแต่จังใดนะคะก็เพราะว่าช่วงนี้นะคะ คุณพ่อเพิ่นนะคะ ติดงานเนาะพี่น้องเนาะติดงานนะคะ ติดงานหลายนะคะเนาะก็คือ ว่าจะไปหาคุณพ่อเพิ่นอยู่บ้านพี่น้องพ่อเพิ่นยังบ่ว่างนะคะเนาะเพิ่นติดงานนะคะเนาะจังใดเฮาก็จังมา ไปนะคะ มีโอกาสนะคะถ้าคุณพ่อเพิ่นว่างนะคะจะสิพาพี่น้องไปนะคะ หาคุณพ่อเพิ่นฮอดบ้านไปเบิ่งหน้าเบิ่งตาเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะสำหรับนะคะ คุณพ่ออินนะคะเนาะก็ต้องขอขอบคุณขอบคุณคุณพ่อนำนะคะ ที่แบ่งปันแนวทางให้แฟนคลับทางช่องนะคะสำหรับนะคะ ผู้ที่ว่าหาหลักหน่วยเป็นพี่น้องเอามาจับใส่แนวทางของเพิ่นได้เลยเพราะว่าเพิ่นของเพิ่นยืนหลักให้เป็นหลักสิบนะคะเนาะ ยืนหลักให้เป็นหลักสิบเฮาก็หาหลักหน่วยมาใส่เอาพี่น้องจะได้ซื้อนะคะซื้อบ่ต้องกลับนะคะ ประหยัดต้นทุนเฮานะคะเนาะก็ลองพิจารณาเบิ่งเป็นแนวทางฝากตอนนะคะสี่ตัวมาแน่นอนนะคะเนาะก็คือบ่พลาดนะคะ ก็คือ หลายเดือนที่ผ่านมานะคะ เคยลงแนวทางของพ่อเพิ่นอยู่นะคะบัดนี้ฉบับติดต่อกันกับเพิ่นบ่ได้พี่น้องก็เลยได้ขาดช่วงหายไปประมาณสองเดือนกว่าๆแล้วนะคะก็เพิ่งจะไปพ้อกันกับพ่อเพิ่นนะคะ ก็ได้ขอเบอร์โทรใหม่ยังสิพูดคุยกันใหม่นะคะเนาะก็เลยได้เอากลับมาฝากตอนพี่น้องอีก ว่าเป็นแนวทางที่น่าติดตามมากนะคะสำหรับหลักสิบเพิ่นนะคะเนาะเอาค่ะสำหรับพี่น้องคนใดที่เขามารับชมคลิปนี้นะคะ มักหรือว่าชอบนะคะ ฝากกดติดตามนะคะ กดไลค์กดแชร์นะคะ เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้กับทางช่องนะคะเนาะค่ะสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันในคลิปหน้าเด้อค่ะเด้อ สวัสดีค่ะ